สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวเขานาคีนะครับ สวยมากๆเลย อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีพาเรามา <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีพาเรามานะครับ กับคณะทัวร์ของเรานะครับ แล้วก็ไกด์ อันนี้คือเขาแม่นาคีนะครับ หรือเรียกว่าจุดชมวิว ถึงแล้วนะครับผม ใครว่างก็หาโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ สวยมากๆเลย สวยมาก สวยมากๆเลยนะครับ ปิ้งปิง
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ต่อคิวยาวตรงต้นไม้ใหญ่ๆ
อะไรเธอ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาอีกนะครับ หลั่งไหลกันมาเยอะเลยอยู่ข้างล่างนะครับ